สวัสดียามเช้าเช้า 8:17 น.เฮียจีวอน เฮียจีวอนมาทักทายยามเช้าเช้า สุขสดชื่นสมหวัง ทุกประการบักสบงบักสบงมันจะไปแอบพี่ มันมีหยอกพี่อย่าหยอกไอ้ นั่นนั่น คือ ไอ้ ตบเอาเฮ็ดจังไหน ฮะ ดื้อ เฮียจีวอนครับ สวัสดีสวัสดีทุกคน ตอนเช้า 8:17 น.มาส่ง เฮียจีวอนมาส่งความสุขตอนเช้า มาส่งทุกคนไปทำงาน ไปทำการทำงานให้ เดินทางให้ปลอดภัยเนี่ยบักหนามึน หนามึน นั่นนั่นถึกไอ้ตบได้มาไกลไอ้ นอนนอน บางทีก็แยกไม่ออกเหมือนกัน <laughs> บางทีก็แยกไม่ออก หน้ามึนนี่บักหน้ามึน หน้ามึน มาตองเลยโตมันหนามึนแห้ง ขึ้นกุฏิไป พอจะพาขึ้นกุฏิไป ขึ้นกุฏิครับ ออกมาเที่ยว นะ <laughs> พี่อยู่ตรงไหนมันก็จะไปกวนตรงนั้น ออกมาเที่ยวตั้งแต่6 โมงเช้า ออกมาเที่ยวตั้งแต่6 โมงเช้า เนี่ย จีวร เห็ดแก้วกาแฟพ่อเฮียได้ ตึกตี้ได้ นอนเกียกดินแล้ว หนึ่งตัว สองตัว มันนอนเกียกดินแล้ว ขึ้นไปพ่อเช็ดโตให้ยาแอลได้ยาห้องได้ อย่างงอแง่ได้ ขอให้ทุกคนเดินทางไปทำการทำงานให้ปลอดภัย อยู่บนท้องถนนก็ขับรถให้ระมัดระวัง เนี่ย นอนเกียกดินแล้ว เล่นไปเลย วันนี้ ต้องได้เช็ดตัวครับ ต้องได้เช็ดตัว แชมพูแห้งเช็ดไปเลย เล่นให้สกปรกไปเลย นอนนั่น <laughs> มักดื้อ เดี๋ยวมันจะโดนพี่ตบ บักมึน หน้ามึน สุดยอดใครที่ รู้ตัวว่าเป็นโรคซึมเศร้า ใครที่รู้ตัวว่าเป็นโรคซึมเศร้า แนะนำให้มาเล่นกับบักสะบง รับรองวันเดียวเห็นผล จะให้ตาม บักสะบง รับรองเห็นผลแน่นอนวันเดียว บักสะบงจะทำให้หาย จากโรคซึมเศร้า ครับ นี่มัน ทำให้หายจากโรคซึมเศร้าแน่นอน จะเป็นโรคประสาทแทนครับ ดอกมาไก่พอเลย ช่างคนแล้วบักสะบง เนี่ยขนาดทำหมันแล้ว มันก็ยังดื้อไม่หยุดไม่หย่อน ใครที่เป็นโรคซึมเศร้า เหงาเหงาซึมซึม แนะนำให้มาหาบักสะบง คนที่ รับยาโรคซึมเศร้าอยู่ จะเปลี่ยนยาเป็นโรคประสาทแทน <laughs> เพราะว่าบักสะบงจะเยียวยาให้ทุกอย่าง บักสะบงจะเยียวยาให้ทุกอย่าง บักสะบงเป็นได้ทุกอย่างครับ มันกวนได้ทุกคน มันฝากรอยเล็บไว้ทุกคน มันฝากรอยเล็บรอยที่ระลึกไว้ทุกคน บ่ไปบ่ไปสกปรกมา ไปเว้ยหาจีวรดีกว่า หาไอจีวรดีกว่า จีวรนี่แล้ว จีวรครับ จีวร เนี่ย ขึ้นกุฏิแล้วบักหลาแล้ว ขึ้นกุฏิแล้ว มันไม่ยอมขึ้นกุฏิขึ้นกุฏิแล้วไปไป เร็ว ขึ้นกุฏิเช็ดโตแล้วไป ดู หนังท้อง ดูพุง ดูพุงมันยืดลงมา <laughs> ไอ้ พุงมันมีพุง นี่คือเฮียจีวรครับ มันยืด ลำตัวมันใหญ่ บงบง ไป ขึ้นกุฏิเปื้อนหมดแล้วนี่ เปื้อนหมดแล้ว เดี๋ยวต้องเช็ดตัวให้ แล้ว เปื้อนขี้ดินเหมือนกัน บอกกันนี่ ไปขึ้นกุฏิ มาตั้งจม ไปเลย เดี๋ยวเอาบงก่อน อยู่นี่แหละ สบงมันไปไหน มานี่บักตัวดื้อตัวมึน บักหนามึนมานี่ หน้ามึนครับ หน้ามึนนี่หลวงตาเรียกได้คนเดียวนะ ตัวมันวิ่งดุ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 ง หน้ามึน บักหน้ามึน หน้ามึน หน้ามึนแต่เศร้านี่มัน นี่มัน นี่มันเอ๊ะ ขาบอีหยัง ไปขึ้นกุฏิไป ไป ขึ้นกุฏิไป มาท่านอยากขึ้นบอก อายเขาไปกุฏิแล้ว เนี่ยหน้ามึน ผมเป็นเด็กหน้ามึนครับ ผมเป็นแมวดื้อครับ <laughs> มัดทนัง แต่มันเกียกบิน มันดึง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 ขึ้นกุฏิไป นั่น ไปไป มันจะไม่ยอมขึ้น มันดึงดึงมันดึงดึง ดึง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  นวล ไปเลย ดึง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  ต้องตามมัน เนี่ยบังหน้ามึน ไอ้ลูกชาย สบง ดูกันให้ชัดๆหน้ามันมึนขนาดไหน ดูกัน <laughs> เขินอายเขินอาย ไป หาหลวงปู่ไป หนีบ่พ้นเนาะ